คนไทยอ่ะเป็นโรคอ้วนกันหนึ่งในสามของประเทศ
เราภูมิใจในความอ้วนของเราได้แต่ว่าอย่าภูมิใจนาน
พยายามลดจิ้มให้น้อยลงจะ save กับสุขภาพได้เยอะขึ้นค่ะ
การกินเนี่ยแหละครับทำให้เราเข้าโรงพยาบาล
อืม สายเป๊ะกับสาย balance
สองอย่างแล้วกันเนาะปฏิบัติดิวขอ balance
อืม อืม
ทฤษฎีขอเป๊ะความรู้ต้องมีก่อนไม่งั้นเรามา
อืม
apply แบบที่ยังไม่เป๊ะเนี่ยผิดพังหมดเลยสมัยก่อนคนอาจจะคิดว่าอาหารเช้าสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เวลาแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่แร่ธาตุกับสารอาหารที่ได้รับเราเลือกประเภทของอาหารเช้าเป็น high protein
อ่าอืม อื ม อ่า อืม
high good fat แล้วก็ไฟเบอร์เยอะ
อืม ต้องบอกด้วยว่ากินรูปแบบไหน
เอ่อ sustain release เท่านั้นนะ liposomal sustain release เท่านั้น
<laughs>
คิวเทนต้องเลือกฟอร์มด้วยนะครับ ubiquinone ดิวไม่กินนะครับดิวต้องกินยู
เอาเหรอต้องเป็นอะไรคะ
ต้องกิน ubidecarenone เท่านั้น
โอ้โห
ฟอร์มยาเท่านั้นครับ
สุดยอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้ากลางวันเย็น เพราะอาหารทุกมื้อคือเรื่องราวชีวิตและสุขภาพของคุณ รายการนี้นะคะจะพาทุกคนไปค้นหาเรื่องราวชีวิตผ่านมื้อเช้ากลางวันและเย็นกับแขกรับเชิญแต่ละอาชีพ ว่าพวกเขามีวิธีการในการเลือกกินกันยังไงทำให้งานเดินชีวิต balance และมีสุขภาพที่แข็งแรงวันนี้นะคะเราอยู่แถวบางนากันเลยค่ะ ที่ร้านนี้ค่ะ La Maison by Chef Billy เป็นร้านอาหารสไตล์ตะวันตกหลากสัญชาตินะคะ เรามีการนัดแขกสุดพิเศษไว้ ซึ่งเขารออยู่ในร้านแล้วค่ะ หลายคนรู้จักเขาในนามคุณดิวดุจสุขภาพสวย ใครอยากรู้ว่าการกินของคุณดิวดุจตอนนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขากันเลยค่ะไป สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณดิวดุจสุขภาพสวยอ่าตื่นเต้นมากเลยอะเราไม่เคยได้เจอกันตัวจริงเลยนะ
ถึงแม้จะเรียนคณะเดียวกัน
ถูกต้องเราติดตามกันมาตลอด แต่ว่าเรายังไม่เคยมาเจอกันตัวจริง ขออนุญาตให้คุณดิวแนะนำตัวเองกันสักนิดดีกว่า
ดิวดุชนะครับดิวดุจเด็กสรุจจานตอนนี้ก็เป็นเจ้าของช่องนะครับพี่ดิวดุจสุขภาพสวยนะครับมีทั้งเอ่อ
อืม
Facebook แล้วก็มี TikTok นะครับต้องบอกว่าจบกายภาพบำบัดมาเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นนักกายภาพแล้วอย่างคุณเฟิร์นเนี่ยเป็นนักกำหนดอาหารก็จะต้องทำงานโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อ่าอย่างดิวถ้าจะไปเป็นนักกายภาพก็จะต้องเป็นคนที่ทำคนไข้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำแล้วเนาะเราออกมานานมากแล้วนะครับก็ก็ยังมีความรู้ได้แนะนำให้ทุกคนเหมือนเดิมปกติแต่แค่ไม่ได้ทำคนไข้
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วอ๋อ ชื่อช่องคือดิวดุจสุขภาพสวยมาจากอะไรคะ
ต้องบอกว่าดิวเนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะครับเรื่องเยอะในเรื่องของการกินในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับด้านสุขภาพมันเป็นที่มาของคำว่าสุขภาพสวยเพราะว่าคนทุกคนอาจจะบอกว่าฉันอยากมีการสุขภาพดีสุขภาพดีมันไม่พอมันต้องสวยไปเลย
อืม อืม อ่า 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 คือเดี๋ยวนี้ถ้าดูแลตัวเองอ่ะคือเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากจะมีสุขภาพดีไปพร้อมกับการดูดี
อ่า
อ่าก็คือทั้งภายในแล้วก็ภายนอกถูกไหม
มันก็จะต้องสวยอะต้องสวยกว่านี้ต้องสวยสวยกว่าคำว่าสุขภาพดีก็เลยกลายเป็นคำว่าพี่ดิวดุจสุขภาพสวย
อ่า อ่า อืม อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่หันมาดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตอนป่วยตอนนั้นน่ะดิวจำได้เลยว่าดิวน้ำหนักประมาณเก้าสิบสองนั่งวินมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆแล้วก็รู้สึกร้าวลงขาทันทีเลย
อ่า
ครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเออก็ลอดอุโมงค์ก็เจอ แอล สี่ แอล ห้า ไม่ไหวแล้ว มีกดทับเส้นประสาทแล้ว
อืม แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนจริงๆของเราคะที่ตัดสินใจ
เริ่มเดินอ่อนแรง เวลาเราตื่นนอนมาทีนึงขาจะขยับไม่ค่อยได้ เราก็จะต้องสลัดสลัดสลัดขาเหมือนแบบพยายามถ่าง
อ่า
พยายามถ่างไอ้ตรงที่กดทับออก
อ่า
หลังจากนั้นมาเริ่มเริ่มจะเหมือนแบบจะต้องเหมือนเตะสะโพกเพื่อให้ขามันเดินไปได้
เข้าที่ใช่ไหมโอ
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ไหวแล้ว
้
ก็เลยเริ่มต้นดูแลจากการกินประมาณแบบดิวว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอ่อเอาน้ำหนักไปโชว์หมอตอนนั้นประมาณ เจ็ดสิบห้า พยายามได้มาประมาณหกเดือน
หกเดือน
หมอก็โอ้ไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปทำอะไรมาครับ ก็บอกว่าโอเคเราใช้วิธีนั้นวิธีนี้
อ่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะอยากรู้แน่เลยว่าทำไมคุณดิวถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของไขมันมากกว่าแบบอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของแป้งถูกไหมเอออันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าคำถามกัน
อือหือ ได้เลยครับ
นะคะ อาหารลงเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานมากเลยอะคุณดิว
สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวเรามีเชฟค่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำเมนูอาหารแต่ละเมนูให้เราเลยคืออันนี้มีอะไรบ้างคะเชฟ
ครับผมเริ่มจากจานสลัดเลยนะครับ จะเป็น seared ทูน่านิซัวสลัดนะครับ จะเป็น
โอ
อืม
ทูน่าเกรดซาชิมิสลัดนิซัวก็จะเป็นของฝรั่งเศส
้
ไข่ต้มมีแอนโชวีมีปลาทูน่า แล้วก็มีถั่วต้มประมาณนี้นะครับ เป็นสลัดคลาสสิกของฝรั่งเศสมาถัดมาที่จานปลานะครับ จะเป็น pan-seared sea bass นะครับหนังกรอบเสิร์ฟคู่กับผัก spinach กับตัวเห็ดชิเมจิผัดเนยนะครับผมราดซอสไวน์ขาวหอยเชลล์ scallop ฮอกไกโด scallop เกรดซาชิมิเหมือนกันนะครับนำไปจี่กระทะ เสิร์ฟคู่กับริซอตโต้ข้าวบาเล่ครับผม ถัดมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับแฮมเบอร์เกอร์ของทางร้านก็จริงๆจะเลือกเป็นเนื้อหมู เนื้อวัวไทย เนื้อไทยวากิว หรือว่าเป็นเนื้อแกะได้ แต่วันนี้จะเป็นเนื้อหมูครับผมเป็นคุโรบุตะนะครับ
โอ้โห
อืม
เมนู signature หนึ่งจะเป็นขาเป็ด confit ไปตุ๋นไฟอ่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับกะหล่ำม่วงตุ๋น แล้วก็เป็นส้มเชื่อม แล้วก็มันบดเนื้อเนียนผมก็ราดซอสเชอร์รี่
จริง
สุดยอดเลยค่ะน่าทานมากๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะทานให้แบบอร่อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ อ๋อโอเคอันนี้มื้อเช้านะคุณดิวถ้าเป็นมื้อเช้าคุณดิวจะเลือกอะไร
อันนี้ละกันครับอ่า
อ่าขอเบาๆก่อนเนาะ
อันนี้ละกันเบาๆเบาๆอาหารเอง
ขอเบาๆก่อนทำอาหารไหมคะปกติ
ไม่ค่อยทำครับ ไม่ค่อยทำ
อ่า
ทำเองแล้วไม่อร่อย
แสดงว่ามื้อเช้าเราจัดการตัวเองยังไงคะคุณดิว
Delivery
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าจะเน้นเนื้อเป็นโปรตีนอะไรก็ได้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะไก่หมูปลาอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะชอบปลาทอด
อืม
ปลาทอดไม่ค่อยชุบแป้งทอดด้วย
อ่า
ปลาทอดที่เหมือนเป็นแบบปลานิลทอดอะแบบปลา
อ่าปลานิลทอดปลาทูทอด
อ่าปลาแกะอะ
อ่าปลาแกะ
อ่า feel นั้นเลยแต่ว่าดิวจะไม่กินข้าว กินแต่ปลาแต่กินเยอะครับ แต่กินเยอะเลยครับ
อ๋อ
เราอยากเก็บโควต้าคาร์โบไฮเดรตเราไว้ ตอนเช้าเรายังไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะมาก
อ๋อ
เราก็กินโปรตีนไปอ่า
อ่าโอ้โห
กับไขมัน
เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าเมนูปลานะคะเมนูแรกเลย
โอเค
น่ามากน่ามาก
นี่
น่ามาก
หนึ่งสองสาม
รสชาติอ่ะหนึ่งสองสาม
อืมอืม <laughs> อร่อย อันนี้นะครับพี่เฟิร์น
อร่อยอ่ะ
อันนี้นะครับคืออาหารเช้าผมไปเลยอ่ะ
ดีงามพระรามเก้ามากสุดยอดแต่คิดว่าถ้าเกิดว่ากินปลากับคู่กันกับผักขมอะมันจะได้ความเค็มกำลังดี
ใช่ใช่ปลาอาจจะมีความโดดกว่าผักโขม
อืม ใช่
อ่า
ในเกรด
แว่งเกรด
นี่
มันก็จะเปรี้ยวๆอ่าหอมๆ herb ต้องแบบว่ายำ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 ใช่ครับยำยำเรียวสามารถกินผักได้โดยที่แบบ
เราก็จะคลุกกันนิดนึงเนาะอ่าเราจะคลุกหน่อย นะคะ เป็นไงคะ
ไม่ต้องราดก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็อยากชิม
ไม่ต้องราดก็ได้
อืม
อาหารน่าทานมากจริง
หอม รู้ขอโทษครับ
<laughs>
อืมสดชื่นครับ
สดชื่นใช่ไหม
สดชื่นอืม
น้องดิวบอกว่าน้องดิวไม่กินของดิบ น้องน้องดิวก็เลยไม่แตะทูน่าทาทาเลย
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่กินของดิบ
จริงๆ เกรดแบบเนี้ยจริงๆเราทานได้แต่ว่าใส่ดิวเองที่เป็นคนชอบกินของสุกเดือดอะ <laughs> มันจะมันจะต้องเห็นแบบเดือดปุดๆก่อนอะแล้วมาถึงหน้าเราอะเราจะกินอุณหภูมิเท่าไหร่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ว่าดิวอะ
อ๋อคือมั่นใจว่ามันผ่านการปรุงสุกมาแล้วใช่ไหมก็คืออาหารต้องปรุงสุก
ใช่ใช่ใช่ครับ แม้แต่แซลมอนดิวก็ไม่กินนะครับ
อ๋อแซลมอนดิบไม่กิน
แซลมอนซาชิมิดิวก็ไม่กิน
อ่าแต่แซลมอนสุกกิน
แต่สเต็กแซลมอนโอ้โหมาเลยแล้วยิ่งแซลมอนที่มันแบบเขา sear จนน้ำมันออกมาอันนั้นแบบโอ้โหดิวซดหมดเลยนะอันนั้นอะ
อืม อื ม
ไขมันดีใช่ไหมฮะ
ไขมันดีค่ะกินได้ค่ะอันนี้
อืมไขมันดี
checklist ผ่าน
อันนั้นดิวกินแบบซดขูดจานกินเลยครับว่างั้นนะอืม
อืมอันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากนะคะคือมันช่วยเรื่องของการกันเชื้อได้นะหลายคนอ่ะกินอาหารสุกๆดิบๆนอกบ้านอ่ะไม่ได้คิดอะไรเพราะมันอร่อยแต่ปรากฏว่าเราโดนเชื้อไปโดยที่เราไม่รู้ตัวรู้สึกตัวอีกทีก็คือเนี่ยลำไส้แปรปรวน
ใช่
อ่าได้ยินมาว่าคุณดิวอ่ะไม่กินอาหารเช้า
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่กินคะ
เพราะว่าตื่นเที่ยง
อ๋อเหรอ โอเคอันนี้ถืออาจจะเป็นแบบว่าการสัมภาษณ์มื้อเช้าที่สั้นที่สุดละ
<laughs> ใช่จบเลยสมัยก่อนคนอาจจะคิดว่าอาหารเช้าสำคัญใช่ครับตอนนี้อาหารเช้าสำคัญแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่เวลาแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่แร่ธาตุกับสารอาหารที่ได้รับถ้าเกิดคุณบอกว่าข้าวเช้าจำเป็นต้องกินแต่ว่าดันไปเลือกกินปาท่องโก๋
ใช่ไหมอืม อืม อื ม อืม อ่า
จบ เลยอันนี้ไม่ได้เรียกว่าการกินอาหารเช้าแล้วมีสุขภาพดีเลยกลายเป็นอาหารเช้าแล้วแบบหนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับพี่เฟิร์น
อืม พี่ว่าอันเนี้ยเข้าข่ายกับการทำ ไอ เอฟ เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมอ่า
เราตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ fasting ไปก่อนนะครับแต่ว่าอย่างดิวตื่นมาก็จะมีข้าวเช้าประมาณ
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
ซึ่งก็จะรวมปริมาณกับข้าวเที่ยงไปด้วยแล้วก็เราเลือกประเภทของอาหารเช้าเป็น high protein
อ่า อืม
high good fat แล้วก็ไฟเบอร์เยอะถ้าไฟเบอร์กินไม่มีผักดิวจะเอาไฟเบอร์ผงมาชงแทนถ้าเราได้สารอาหารครบถ้วนแคลอรี่ครบถ้วนการกินในเวลาที่แคบเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำดีกว่าเราเอาน้ำตาลเข้า
อืม อืม สารอาหารได้ <coughs>
กระจิบกระปิดกระปอยเข้าสิบโมงเข้าสามทุ่มเข้าเที่ยงคืนเข้าตีสิบไม่ได้เลยแบบนี้
คุณดิวคิดยังไงกับเรื่องของ biological clock
เอ่อสมัยก่อนนะดิวคิดว่าได้ในเรื่องของงานวิจัยที่มันเป็นภาพ growth hormone มาตอนห้าทุ่มแล้วคอร์ติซอลมาตอนตีสามตีสี่อ่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ดิวดิวคิดว่าได้ในสมัยก่อนแต่ว่าจริงๆในปัจจุบันนี้ก็คิดว่าหลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าชีวิตคน
อืม
ปลี่ยนอะ
อืม
ชีวิตคนมันเปลี่ยนไปหมอพยาบาลที่ทำงานกะดึกเนี้ยอะแล้วจะทำยังไงใช่ไหมครับการที่จะชดเชยได้บ้างแล้วกันนะไม่ได้หมดก็คือการนอนในชั่วโมงที่ควรจะนอนได้ให้มีประสิทธิภาพเราเราอยู่โรงพยาบาลเนาะบางอันหนังตามหนังสืออะคนไข้ทำไม่ได้แล้วจะทำยังไงก็ก็ต้องให้คนไข้ทำเท่าที่ได้
อืม อืม ก็ต้องฉีกคู่มือทิ้งค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามันชีวิตเลือกไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรช่วงที่ชดเชยได้ก็ชดเชยไปครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ circadian rhythm เนี่ยคือดีนะ เป็นเรื่องที่ดีมาก
เนี่ยเห็นไหม เราเราคุยกันนะไม่มีใครเป๊ะหมายถึงแบบทฤษฎีเป๊ะแต่ว่าเราไม่เคยปฏิบัติเป๊ะเพื่อให้ชีวิตใช้ยากใช้ชีวิตยากไม่เลยนะครับเพราะว่าการที่เราแบบต้องเป๊ะตลอดเวลาเครียด
ๆอ่า อ่า อืม พี่ว่าสิ่งสำคัญคือความสมดุล
อืม เราเราต้องทำแบบเนี้ยให้มันอยู่ตลอดกับเราไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
เราทำแบบนี้ให้มันตรงกับรูทีนในทุกๆวัน อันนี้จริงๆร่างกายเราอะฉลาดนะ ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บอะร่างกายเขาจะเรียนรู้แล้วเขาจะปรับตัวได้ ลองไปหาวิธีการที่เหมาะสมของตัวเองนะคะ ถ้าเราอยากได้วิธีการที่เขาเรียกว่ายั่งยืนอะต้องถามตัวเองก่อนว่าเราสามารถที่จะกินแบบนี้ไปได้ทุกวัน ถ้าเกิดเราทำได้ทุกวัน ถือว่าเราหาสมดุลของตัวเองเจอแล้วนะคะ และอย่าลืมเรื่องของสารอาหารอันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดกินไว้ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆในการเลือกกินให้ถูกและสนุกไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงมื้อกลางวันกันแล้วนะทุกคน คือเมื่อกี้เราชิมไปแล้วสองเมนู เมนูนี้คือเลิศมาก ต้องลองทุกชั้นนะ ต้องลองทุกชั้นนะคะ
<laughs>
อันนี้ค่ะ อุ๊ยแต่เบคอนกรอบมากเลย
คลิปนี้ก็ผ่อนคลายบ้างอ่าผ่อ่นคลายบ้างเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อกินเนาะ
อาหารมันคือความสุขอะ ใช ใช่ คือพี่อะช่องพี่อะ พี่จะบอกเลย
<laughs> สมองกลับอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่จริงๆ เพราะวันหนึ่งอะเรากินอาหารตั้งกี่ครั้งถูกไหม ถ้าถ้าสิ่งนี้แล้วมันทำให้เราเป็นไงคะ
อืม ทุกคนหยุด
<laughs>
ทุกคนอยู่ในความสงบ อร่อยมาก
จริงเหรอเป็นไงอ๋อ
จะถอดไมค์ตรงนี้แล้วแบบให้ดูอย่างเงี้ยอืมเนี่ยเห็นไหมดูดิเนี่ย
อืม อืมอร่อยมากเลยอะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
หอมมากทุกคน อร่อย อืม
อยากดูว่าอันนี้คืออ๋อสับปะรดเหรอคะ
สับปะรดที่เข้ามากับเนื้อคือดีมากเลยอ่ะ หวานฉ่ำอร่อยอ่ะ
ต้องต้องเอาอันนี้ไปด้วยใช่ไหมฮะ
เอาเลยค่ะ
เอาเอาริซอตโต้ไปด้วยนี่ข้าวอันนี้เป็นข้าวบาเล่นะครับคุณผู้ชม
นะคะ ริซอตโต้ โอ้โห อืมทรัฟเฟิล
อืมอืมเห็ดทัฟเฟิลอืม
เดี๋ยวพี่สั่งกลับบ้านเลยค่ะเดี๋ยวบอกเชฟเพราะว่าอันนี้สั่งจริง ปกติแล้วอะเราทำแต่สายสุขภาพใช่ไหม เคยแบบว่าหลงตัวหลงใจไปกับสายแบบสายกินไหมคะที่เขารีวิวหรอแล้วเราตามเขาไหม
โอเยอะ เยอะมาก แต่ไปถึงร้านเขาเลยครับ
<laughs>
ตื่นเช้ามา fasting เลยจ้ะ
หรอ เก็บโควต้าอย่างเงี้ยหรอ
fasting ยาวๆเก็บโควต้าแล้วยัดตูม
อ๋อ อ๋อหรอ
นั้นเลยครับแต่ว่าไม่บ่อยนะ
โอเคโอเคเป็น
ให้รางวัล
cheat day ของตัวเองอืม
ให้รางวัลตัวเองให้รางวัลตัวเอง
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอาหารของไทยอ่ะเดี๋ยวนี้คือรีวงรีวิวเยอะมาก แต่ คือคนไทยก็อร่อยตาม พอคนไทยอร่อยตามแล้วเป็นไงคะ ก็อ้วนตาม ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าพี่อะเพิ่งสัมภาษณ์คุณหมอยกมาแล้วแบบเป็นคุณหมอที่ผ่าตัดเรื่องโรคอ้วน คนไทยอ่ะเป็นโรคอ้วนกันหนึ่งในสามของประเทศ
Oh my god จริงเหรอครับโอ้โห
อันนี้มีสถิติออกมาแล้วใช่แล้วโรคอ้วนในที่เนี้ยคือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ กว่า แล้วจะบอกว่าโรคอ้วนเนี้ยคือเยอะมากๆ น้องดิวคิดยังไงบ้างคะ
คิดว่าตอนนี้เรื่องของกินเนี่ยอาจจะอยู่กับคนไทยมานานแล้วเพราะว่าอาหารโบราณก็อร่อย ขนาดไม่มีผงชูรส
อร่อยในทุกๆช่วงถูก
ยังอร่อยความอ้วนหรือภาวะ obesity เนี่ยมันเป็นพยาธิสภาพ นะมันเป็นโรคชนิดหนึ่งเป็นความผิดปกติของร่างกายชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอาการเตือนสำคัญก่อนที่จะนำไปสู่เบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดสมองแตกอัมพาตครึ่งซีกดิวเจอมาเยอะมากเราภูมิใจในความอ้วนของเราได้แต่ว่าอย่าภูมิใจนาน
อืม ถูก แล้วคุณดิวคิดว่าคนที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันไหม
เอาตัวเองก่อนตอนตอนพอเราอ้วนแล้วเราเป็นอะไรเนาะอย่างแรกเลยก็คือใส่เสื้อผ้า
อืม อืม
เริ่มรู้สึกไม่พอใจในตัวเองแล้วเริ่มไม่มั่นใจตัวเองแล้วใส่เสื้อผ้าไม่สวยอันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะออกจากบ้านอย่างที่สองก็คือเหมือนนอนกรน
อืม อืม อืม
อ่าปัญหาทาง physical และอันนี้เริ่มนอนกรนแล้วก็อาจจะตื่นมาเราไม่สดชื่นเพราะว่าอาจจะมีบางช่วงที่หยุดหายใจขณะหลับ
ถูกต้องอ่า
อ่า
อันนี้ต้องระวังมากเลยนะ
นะครับ
เราจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีภาวะโรคอ้วน
ของคนน้ำหนักเกิน
จะมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับได้นะคะ ถ้าใครอยากฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องนี้นะ ไปฟังความเห็นจากคุณหมอได้เลยนะ ในรายการ Diet Talk นะคะ มื้อนี้นะคะ เรามาพร้อมเป็ดและมันบดที่คุณดิวชอบมากนะคะ
ฟูนุ่มมาก
อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองกัน งั้นเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวพี่หั่นตัวเป็ดให้ก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
นี่เลยค่ะ
แน่นเวอร์อืม
ใช่ อืม
อืมกรอบนุ่ม
เป็ดนุ่มมากเลยอ่ะ มีความนุ่มมาก
อ่า
ปกติเป็ดมันจะแห้งๆเนาะอ๋อ
อืมแข็งแข็ง
อืม ปกติคุณดิวอ่ะกินมื้อเย็นอะไรคะ
ปกติมื้อเย็นอะพูดตรงๆนะถ้ามีโอกาสนะชอบ
เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ
บุ๊บ
หรอ
บุ๊บชาบูครับแต่ว่ามื้อเย็น
อันนี้เป็นรูทีนเลยนะ
ไม่แต่ว่ามื้อเย็นดิวคือสี่โมงครึ่งนะ
อ๋อจำกัดเรื่องเวลาแทน
ห้าโมงเย็นนะ มื้อเย็นดิวจริงๆคำสุดท้ายหกโมงเย็นเท่านั้น
แต่บุฟเฟ่ต์เราสามารถกินให้ healthy ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินก็คือไม่ค่อยซดน้ำซุปมีผักบ้างแล้วก็เนื้อเยอะหมายถึงว่าโปรตีนเยอะ
ใช่ไหม อืม อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าบุฟเฟ่ต์อ่ะ อาหารปกติที่เราทานเป็นอะไรคะ
ส่วนใหญ่เหรอสเต็กไหมเดี๋ยวจะสั่งประมาณเหมือนเป็นชุดเอ่อหนึ่งหนึ่งจานแล้วก็มีเนื้อสองอันครับแล้วก็สลัดข้างๆแล้วก็ไม่ราดน้ำเออ
อืม อืม สิ่งสำคัญของคุณดิวก็คือคุณดิวค่อนข้าง concern เรื่องของ dressing เนาะ น้ำจ้งน้ำจิ้มต่างๆ
ใช่ครับ
มันจะมีเรื่องของน้ำตาลแฝงแล้วก็โซเดียมแฝงเนาะ
ซึ่งทุกคนควรเลียนแบบอยู่นะพี่เฟิร์น่
อาใช่เพราะจริงๆคนไทยคือจิ้มฉ่ำ
ทุกคนควรเลียนแบบอยู่นะครับ
พยายามลดจิ้มให้น้อยลง จะ save กับสุขภาพได้เยอะขึ้นค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดกินไว้ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆในการเลือกกินให้ถูกและสนุกไปด้วยกันนะคะ กินกันขนาดนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณดิวต้องเป็นสายอาหารเสริมแน่นอน
เห็นไหมครับว่าตอนเช้าดิวก็ออกจะเป็นเนื้อเนื้อ
อืม
ตอนเย็นดิวก็ยังเป็นเนื้อเนื้ออยู่ไม่ค่อยมีแป้งเท่าไหร่ยังมี
อ่า
fat มีเนื้อ fat กับเนื้อซะเยอะแล้วก็มีแป้งซะน้อยวิตามินตอนนี้เนาะอย่างยืนพื้นเลยต้องมีวิตซีแบบ
อืม
sustain release นะครับต้อง sustain release เท่านั้นนะครับปลด
อ่า
ปล่อยช้า
Sustain release อ่ะฮะ
แล้วก็มี B รวมแต่ว่า B รวมดิวกินฟอร์มยาเลย
บีรวม อื
B รวมฟอร์มยาประมาณ
ม
สามพัน ไท อาร์ ดีไอ
โอ้โห
โหดไหม
โหดไม่ขึ้นไส้ใช่ไหม
เพราะว่า ไม่ครับเพราะว่าขาดเยอะแล้วก็มีโคคิวเทนมันก็จะเป็นของสวยงามและ
เออ ต้องค่ะ
aster grapeseed resveratrol
Resveratrol อ่ะฮะ
วิตามิน E tocotrienol อะ
อ่า
reduce gluta
อ่า
อ่ะมันมันอยู่ไม่ไม่ไม่เหมือนจะเยอะนะครับแต่มันอยู่ในเม็ดเดียวกัน piperine เอ แอล เอ อ่ะ zinc นี่ต้องกินโอ้ยลืมเลยอ่ะ
อืม
zinc zinc ต้องกินนะครับทุกคน
อืม
zinc ต้องกินเพื่อหวังผลเรื่องภูมินะครับเพราะว่าดิวเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้
อื
นะฮะมันก็จะมีวิตซีกับ
ม
zinc ช่วยกันนะครับกลางคืนก็มีกินนะ
อ่า มียังไม่หมด
มีมีลิชฟลอ
ว้ายตบมือหน่อยค่ะ สุดยอด สุดยอดโปรไบโอติกต้องอย่าลืมนะคะทุกคน
มีลิชฟลอนะครับ
คุณดิวมองตัวเองว่าเป็นแบบไหนคะ ระหว่างสายเป๊ะกับสาย balance
สองอย่างแล้วกันเนาะปฏิบัติดิวขอ balance ทฤษฎีขอเป๊ะความรู้ต้องมีก่อนไม่งั้นเรามา
อืม อืม อืม
apply แบบที่ยังไม่เป๊ะเนี่ยผิดพังหมดเลย
อ่าใช่เกิดว่าเรามีความรู้ว่าโอเค อาหารอันเนี้ยคือเรียกว่าดีอาหารอันเนี้ยเรียกว่าไม่ดีถ้ากินเยอะเกินไป แต่มันไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วมันจะเกิดโรค เพราะฉะนั้นอ่ะอยากจะให้ทุกคนอ่ะ balance อาหารให้แบบดีก็คือเรื่องของการสมดุลเนาะใครชอบอันไหนอยากชอบแฮมเบอร์เกอร์ก็ทานแฮมเบอร์เกอร์ได้ค่ะ แต่วันนี้เรารู้ว่าแฮมเบอร์เกอร์เรากินเยอะไขมันอาจจะสูงได้ เราก็ลดปริมาณที่เรากินลงจากหนึ่งชิ้นก็อาจจะ
จากสามชิ้นเหลือชิ้นเดียว
อาจจะ <laughs> ขอตบมือให้กับการกินสามชิ้นได้
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น
ประมาณนั้นจากมันบดสามกอง
สามกองเราก็จะเหลือช้อนเดียว
เหลือกองหนึ่ง ไม่ได้อย่าน้อยไป
อ๋อไม่ได้ น้อยไปนะ
อ่าฮะร่างกายต้องใช้พลังงาน
<laughs> อ่าต้องใช้พลังงาน
<laughs>
โหจริงๆเรื่องการกินเนี่ยถือว่ามีผลกับเรื่องของสุขภาพมากๆนะคะเออในมุมของแบบสายสุขภาพเนอะอยากให้คุณดิวช่วยแชร์นิดนึงว่าการกินมีผลขนาดไหน
ในมุมในมุมอินฟลูเอนเซอร์ด้านสุขภาพดิว่าหลายๆคนอาจจะพูดได้แต่ว่าขออนุญาตนิดนึงในมุมบุคลากรเก่าดีกว่าการกินเนี่ยแหละครับทำให้เราเข้าโรงพยาบาลเราเป็นเบาหวานเพราะอะไรเพราะกิน
อืม อืม อ่า
เราเป็นไขมันเพราะอะไรกรรมพันธุ์เยอะแต่ก็มีการกินนะครับ
อืม
เราเป็นความดันเพราะอะไรคะเพราะการกินอยู่ดีเรามี genetic อยู่บ้างนะครับแต่ก็เป็นการกินโดยส่วนใหญ่ทุกๆอย่างนะครับการกินเนี่ยเป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพทั้งนั้นถ้ากินไม่ดี
อ่าถูกต้อง เนาะอืม ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นการกินถือว่ามีผลกี่เปอร์เซ็นต์คะร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเอาตามแบบที่คิดก็คือสักเก้าสิบละกัน
เก้าสิบเลยนะทุกคน
อีกสิบอีกสิบเดี๋ยวขอให้เป็น genetic
อีกสิบคือเรื่องอะไรคะอ๋อ genetic เนาะ
หลายคนคิดว่าบางโรคเนี่ยมันอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์พันธุกรรมเนาะ
อืมอืม
นะครับในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็มาคุมอันที่เราคุมได้
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องของยีนของเราได้ถูก
อืม
แต่ถามว่ามันมีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันไม่ได้มีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะมันไม่ใช่เป็นโรคที่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ใช
ถูก่ไหม แต่แค่มันแค่มีผลแค่บางส่วน แต่เราจัดการส่วนที่เหลือได้ทุกคน ในเรื่องของการอินการเอาให้ถูกต้อง เออ
อืมถูกต้องครับ
นะคะ
เดี๋ยวจะมี challenge นะคะ ให้จัดลำดับวิตามินที่ตัวเองให้ความสำคัญนะคะ อันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ
มาครับ
ตัวแรกนะคะ วิตามิน บี สาม ค่ะ
หนึ่งครับ
สามค่ะ
ตัวที่สองค่ะ วิตามิน ซี ค่ะ
สองครับ
สองค่ะ
อย่ามาเลียนแบบนะ
ต้องบอกด้วยว่ากินรูปแบบไหน
เอ่อ sustain release เท่านั้นนะ liposomal sustain release เท่านั้น buffer ก็ได้นะแต่ buffer
<laughs> buffer ก็ได้พี่ชอบบัฟเฟอร์
buffer แต่มันแปดชั่วโมงอ่ะอยากได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออพี่ชอบบัฟเฟอร์เพราะพี่เป็นกระเพาะ
อ่าได้ได้ได้
เออใช่
ตัวที่สามค่ะ วิตามิน B complex
B complex ให้ให้สี่
ห้าค่ะ
ตัวที่สี่ค่ะ แมกนีเซียมค่ะ
สิบ
<laughs> สิบด้วยอ่ะ ไม่เคยกิน
สำคัญนะแต่ว่ากินไม่ได้ง่วงตลอดเวลาง่วงทั้งวัน
ตัวที่ห้าค่ะ โอเมก้าสามอยู่
สามครับโอเมก้าสาม
เอาหกค่ะ กินปลาเยอะ
เพราะว่าดิวเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ
อ่า
อ่าต้องกิน อี พี เออ่ะเออ
เออใช่
ตัวที่หกค่ะ โปรไบโอติก
อุ้ยไม่มีอันดับหรอว่าเอาห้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 าค่ะห้าค่ะห้า
แน่นอนค่ะ อันนี้เก็บอันดับไว้หนึ่งค่ะ
ต้องลิสฟลอร่าเท่านั้นอันดับหนึ่ง
น้องลินฟอร่าเท่านั้น กินจริงๆทุกคน หกปีละ
เออ
ตัวที่เจ็ดค่ะ คอลลาเจน
เก้าแล้วกันครับเก้า
โอ้โห พี่เก้าเลย เหมือนกัน
เก้าครับเก้า
มีสิบให้สิบ
ตัวที่แปดค่ะ คิว เท็น
หกครับหก
อ่า แปดค่ะ
อุ้ยแต่ว่าเรา คิว เท็น ต้องเลือกฟอร์มด้วยนะครับ ubiquinone ดิวไม่กินนะครับดิวต้องกินยู
เอาเหรอต้องเป็นอะไรคะ
ต้องกิน ubidecarenone เท่านั้น
โอ้โห
ฟอร์มยาเท่านั้นครับ
สุดยอด
ตัวที่เก้าค่ะ zinc ค่ะ
อ้ายมันควรจะอยู่กับวิตามินซีอ่ะ <laughs> เจ็ด
ยากแล้วเนี่ยยากแล้ว
เจ็ดครับ
เจ็ดเหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วพี่เฟิร์นเหลือสี่ดิวเหลือแปดอะไรอ่ะตายแล้ว ไว้ไว้
<laughs> แล้วตัวสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
อย่านะ
ตัวสุดท้าย astaxanthin
อ๋อถูกแล้วค่ะถูกแล้วครับแปดแปดถูกละถูกละ
อ๋อ พี่ไม่ได้กินอ่ะแต่พี่กิน resveratrol อ่ะ
สังเกตไหมว่าวิตามินพวกวิตามินสวยๆของดิวอยู่ข้างล่างหมดเลย
astaxanthin สี่ค่ะ
นี่แอบให้ดูผลงาน
นี่สวยๆของดิวอยู่ล่างหมดเลย
เออสุขภาพสวย เพราะว่าอะไรคะ
เห็นไหม สุขภาพอยู่บนสวยอยู่ล่างเห็นไหม
อ่ะสุขภาพอ่า สวยอยู่นะ
สวยอยู่บนสวยอยู่บนเฟิร์น
สวยอยู่บน โอ้ยพี่
เห็นไหมสลับกันเลยคนละคนละฝั่งกันเลย
ใช่ พี่สวยอยู่บนแล้วสุขภาพอยู่ข้างล่าง <laughs> เพราะว่ากินข้าวเยอะ กินอาหารเยอะ
<laughs>
<laughs> อ้าย อันนี้ดีนะ
ดี
คุณดิว เราอยู่ในวงของสุขภาพมาเป็นสิบปีได้เนอะ นับจากวันนั้นย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว จนถึงวันนี้มีมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเปลี่ยนไปไหมคะ
โอ้เยอะเราเราจะถูกกรอบความคิดมาว่าคนอ้วนต้องกินมันแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกลัวไขมันแล้วคนกลัวอะไรคนกลัวน้ำตาลเนาะคำว่าน้ำตาลเป็นยาพิษนี่เพิ่งมาดังนะ
คนกลัวน้ำตาลขึ้น ใช่อืม
ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นคำว่าการกินไขมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับโรคไขมันในเลือดสูงเพราะว่าคนเป็นไขมันในเลือดสูงส่วนใหญ่เกิดจากมันสร้างออกมาเอง
อืม อืม
อันนี้คือเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนไปเยอะมากเลย
อืม ถ้าต้องเลือกล่ะคะ หนึ่งเมนูที่คุณดิวต้องกินตลอดชีวิต เมนูอะไรคะ
น้ำเปล่า
เอา เอาแบบ โอเค ขอแบบไม่ชีส เอาเป็นแบบว่าเมนูจริง
กะเพรา
ๆ เออ เหมือนพี่เลยอะถั่ว
กะเพราปลอมอ่ะขอเป็นกะเพรากะเพราปลอมได้ไหมฮะเพราะว่ากะเพราจริงมันจะไม่มีผักอื่นเลย
แครอท เอากะเพราปลอม ใช่
เอาขอเป็นกะเพราปลอมที่มีแครอท
ใช่ ที่เขามีดราม่าใช่ไหมว่าแบบอ่า
อ่าใส่มาทำไม
อ่านะคะ
เออใส่ผักอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอไข่ได้ไหม
ขอไข่อะ
ขอไข่แน่นอนใช่ไหม
ขอไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวกรอบ
<laughs> กรอบกรอบ
เท่านั้นอ่า
<laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่คุณดิวเลือกนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ดีๆ
ใช่ครับ
มากๆเลยค่ะคุณดิวที่วันนี้เรามากินกันแบบทั้งอร่อยด้วย แล้วก็ได้ความรู้ดีๆนะคะ จากการใช้ชีวิตของคุณดิวต้องบอกว่าการใช้ชีวิตเลยนะ เพราะว่ามื้อเช้ากลางวันและเย็นเป็นอะไรที่บ่งบอกตัวตนของคุณ แล้ววันนี้พี่ก็ได้รู้จักตัวตนของคุณดิวผ่านมื้อเช้ากลางวัน แล้วก็มื้อเย็นของคุณดิวเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้ความรู้ดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนแน่นอนนะ ใครที่อยากที่จะเริ่มต้นตัดสินใจ วันนี้ให้คุณตัดสินใจเลยทันที แล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วสุขภาพของคุณจะเป็นตัวบ่งบอกอนาคตของคุณเช่นเดียวกัน เพราะทุกวันนี้นะคะ สุขภาพดีไม่พอค่ะ ต้องสุขภาพสวยด้วย ใช่เลยค่ะ เหมือนกับช่องดิวดุจสุขภาพสวยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค แล้ววันนี้ต้องบอกว่าประทับใจที่สุดในเรื่องของอาหารที่กินวันนี้ อร่อยทุกเมนูเลยทุกคนค่ะ ต้องขอบคุณทางร้านลาเมซอน by เชฟบิลลี่มาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดใครแวะเวียนผ่านมาในย่านบางนาต้องมาที่ร้านนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณดิวมาก ๆ เลยนะนะคะ สนุกมากแล้วก็ enjoy พร้อมกับอิ่มอร่อย
Enjoy eating ด้วยอ่า
Enjoy eating สุด ๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในทุกเสาร์ที่ สาม ของเดือนมาพบกับรายการเช้ากลางวันเย็น ใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ไปพร้อมกับการกินให้อร่อย และพร้อมกับสุขภาพที่ดีไปด้วยนะคะ ให้กดติดตามช่องฉลาดกินไว้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย เช้ากลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็น